โอเคครับผมวันนี้ มาแนะนำวิธีการฟื้นฟูปีก คอสโบที่มันมีปัญหา เวลาเรายิงเข้าไปมัน เข้าไปลึกจนมันฮุบ จนบิด ปีกแตก โอเค ครับ ก็มาดูวิธีแก้ไขว่าจะทำยังไง สภาพนี้คง ไม่100%แล้ว โอเค อย่างแรกเลยครับต้มน้ำให้เดือด จุ่มไปเลย โอเคครับมันก็ตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะตรงครับ ครับผม เห็นไหมแป๊บเดียวเอง ได้ของ เดิมกลับมาใช้แล้วโอเคครับ